สวัสดีจากวอชิงตันค่ะนุ้ยจาก Malinee Channel นะคะสำหรับน้องๆที่กำลังมองหากลิ่นไม่ฉุนหรือว่ากลิ่นที่จะใช้ไปทำงานห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะนุ้ยจะมาแนะนำน้ำหอมที่หอมมากๆตั้งแต่ราคาไม่ถึงพันให้เพื่อนๆค่ะ น้ำหอมกลิ่นติดผิวนะคะหรือ Skin Scent ก็เหมาะกับสำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นฉุน projection ต่ำมากๆคือไม่ค่อยฟุ้งอะนะซึ่งจริงแล้วเหมาะกับการใช้ไปทำงานมากๆค่ะและกลิ่นที่จะมาแนะนำนะสามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายค่ะเราเริ่มต้นตั้งแต่ราคาไม่ถึงหลักพันค่ะนั่นก็คือ Zara Fleur de Patchouli นะคะคอลเลกชันนี้นุ้ยนี่แบบ สนับสนุนเป็นแม่ยกมากๆ Zara ร่วมมือกับ Jo Malone โดยเฉพาะคอลเลกชันแรกเพราะคอลเลกชันอื่นๆเนี่ยนุ้ยยังไม่ได้ลองแต่คอลเลกชันนี้เนี่ยหอมแทบทุกตัวเลยประมาณ 80% นะที่นุ้ยชอบกลิ่นนี้ก็คือ Fleur de Patchouli นะคะเป็นกลิ่นกุหลาบ Patchouli ไม้และมีความคล้ายกับของ Chanel ตามที่เขาว่ากันนะแต่คล้ายไม่คล้ายเนี่ยไปดูกันเอาเองนะในคลิปที่นุ้ยพูด หอมมากคือดมแล้วบอกเฮ้ยหอมแบบ floral ผู้ดีมากๆนะคะเหมาะกับสาวหรือหนุ่มที่อยากได้บุคลิกแบบออกแนวผู้ดีผู้ดีไฮโซค่ะที่อเมริกาก็ยังมีขายอยู่นุ้ยคิดว่าที่ไทยก็น่ายังมีขายอยู่นะขวดเล็กน่าจะไม่ถึง1,000 บาทค่ะถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะคะว่าน้ำหอมซาร่า5ตัวที่นุ้ยแนะนำว่าไม่ควรพลาดต้องซื้อนะมีตัวไหนบ้างก็ดูได้ที่คลิปนี้นะคะพอพูดถึงซาร่าเราก็ต้องพูดถึงหนึ่งในกลิ่น iconic ของเขาเลยค่ะซาร่า Vibrant Leather กลิ่นนี้เขาว่าคล้าย Creed Aventus กันนี่ก็มีรีวิวเปรียบเทียบไว้เหมือนกันนะว่ามันคล้ายกันไหมคล้ายไม่คล้ายไม่สำคัญนะแต่ว่าเป็นกลิ่นที่หอมเลยแหละสำหรับนุ้ยก็จะออกแนว fruity woody นะคะยูนิเซ็กซ์มากๆน้องๆผู้ชายที่อยากเริ่มต้นใช้น้ำหอมก็เหมาะนะคะคือจริงๆแล้วเป็นกลิ่นที่เหมาะกับทุกรุ่นทุกวัยเลยอ๋ออีกอย่างหนึ่งที่นุ้ยอยากจะบอกนะคะกลิ่น Skin Scent ส่วนใหญ่เนี่ย บางทีเราอาจจะรู้สึกว่ามันกลิ่นมันหายไปแล้วแต่จริงๆมันบางทีมันอาจจะยังอยู่ก็ได้นะมันคือตามชื่อ Skin Scent คือมันจะแบบ อยู่ที่ผิวๆอ่ะเหมือนทาโลชั่นประมาณนั้นนะต้องเข้ามาดมใกล้ๆหรือบางทีก็อาจจะจางเร็วนิดนึงนะกลิ่น Skin Scent เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ติดดีๆนุ้ยแนะนำให้สเปรย์ให้โดนเสื้อผ้าเลยนะคะอ่ะอันนี้นุ้ยก็แนะนำเลยนะ Vibrant Leather ถึงอีกแบรนด์ที่หลายๆคนชอบนะคะนั่นก็คือ Replica ตัวนี้นี่นุ้ยก็ recommend เลยนะคะสำหรับคนชอบสำหรับคนที่ชอบกลิ่นชาเขียวนะคะ มัทฉะ Meditation อันนี้เป็นกลิ่นใหม่ออกมาเมื่อปี 2021 กลิ่นเป็นมัทฉะ green tea ที่แท้ true และจบลงด้วยออกแนว เหมือนกับชามะลิผสมอยู่ด้วยค่ะเป็นกลิ่นที่ดีมากๆเนาะหรือว่า Coffee Break ก็ไปลองได้นะคะอันนั้นก็จะเป็นกาแฟนมแล้วแต่ว่าอยากดื่มอะไรนะคะ Replica เพื่อนๆก็สามารถไปลองได้ที่ Atelier de Prestige นะคะที่เมืองไทยรู้สึก 100 ml เขาจะตกอยู่ 5,000 กว่าบาทค่ะแต่ถ้าเกิดขวด 50 ml ก็จะตกอยู่ประมาณ 2,700 นะคะ อีกกลิ่นหนึ่งที่นุ้ยคิดว่าเหมาะมากๆสำหรับเมืองไทยและคนชอบกลิ่นโทนเขียวไม้นะนุ้ยก็แนะนำให้ไปลองตัวนี้เลย Tom Ford Costa Azzurra อันนี้เป็นรุ่น Private Blend นะคะ เป็นรุ่น Aqua EDT แต่เขาออกมาอีกรุ่นหนึ่งซึ่งเป็น EDP ตัวนั้นก็จะ sophisticate ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เป็น Costa Azzurra EDP อยู่ในรุ่น Signature Line เนาะสำหรับคนที่ชอบกลิ่น Juniper Berry เขียว green นะ Herbal Medicinal นิดๆนะ ก็น่าจะชอบหรือใครที่ชอบ Acqua di Parma รุ่น Mirto เนี่ยจะออกในโทนนี้หมดเลยนะคะ ตัวไหนก็ได้หอมหมดเลยนะคะ ดูว่าตัวไหนแบบถูกจริตกับเรามากที่สุด ซึ่งไม่ว่าเป็นกลิ่นที่แบบ มันมีลูกเล่น แต่ว่ายังไม่ได้ฉุนและคนส่วนใหญ่ยังชอบอยู่ค่ะ นอกจาก 3 ตัวนี้แล้วนะ ยังมี Chanel Paris Edinburgh นะคะ ตัวนั้นก็จะอยู่ในโทนนี้เหมือนกัน โทนตระกูลพวก Juniper Berry เขียวไม้ ถ้าชอบก็ไปลอง 4 ตัวนี้ได้เลยนะ Chanel เนี่ยติดอยู่หนึ่งในกลิ่นน้ำหอมของ Q3 หรือว่าไตรมาสที่ 3 ที่นุ้ยชอบมากที่สุด ที่เหลือเพื่อนๆไปดูได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีกลิ่น skin scent หรือกลิ่นที่ติดผิวไม่ฟุ้งกระจายอยากแนะนำให้เพื่อนๆท่านอื่นนะคะ ก็ลองคอมเมนต์กันมาข้างล่างได้เลยค่ะ Niche House ที่โปรดปรานของนุ้ยเนาะก็คือ Jo Malone English Pear and Freesia จริงๆ บ้าน Jo Malone เนี่ย หลายหลายกลิ่นเลยนะคะ ที่เป็นโคโลนขวดใสแบบนี้ก็คือกลิ่นจะค่อนข้างติดผิวไม่ได้ฟุ้งกระจายอะไร ก็สามารถไปลองได้นอกจาก English Pear แล้วนะ ยังไปลองพวก English Oak and Red Currant หรือจะเป็น Basil and Neroli นะคะLime Basil and Mandarin Pomegranate Noir แล้วแต่เลยว่าเราชอบกลิ่นในโทนไหนนะคะ ก็สามารถไปลองได้เพราะบ้าน Jo Malone เขาจะขึ้นชื่อของความแบบเบาบางธรรมชาติเนอะแต่อันเนี้ยที่นุ้ยยกขึ้นมาเพราะนุ้ยรู้สึกว่าน่าจะเป็นกลิ่นมหาชนที่คนทุกคนชอบและเป็นหนึ่งในกลิ่นที่ใครเข้ามาในวงการ Jo Malone ก็ต้องมีกลิ่นนี้เนาะ English Pear ดมง่ายค่ะ เพราะว่าจะออกแนว fruity ของ pear เป็น fruity ที่ใส ๆ คือกลิ่น fruity บางทีมันก็อาจจะแอบฉุนนิดนึง อย่างเช่น Nectarine Blossom and Honey อันเนี้ยก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะชอบไปเลยทีเดียว เพราะมันจะค่อนข้างหวาน แต่อันเนี้ยเป็นกลิ่นแพรใสๆสะอาดเอาไป layer กับอะไรก็หอมเหมือนกันนะคะ กลิ่นหนึ่งที่นุ้ยอยากแนะนำให้เพื่อนๆไปลองใช้เลยนะ นั่นก็คือ Goldfield and Banks Pacific Rock Moss ค่ะ ตัวนี้นุ้ยมีรีวิวเปรียบเทียบกับ Jo Malone Wood Sage and Sea Salt ไว้ด้วย ซึ่ง Wood Sage and Sea Salt ก็เป็นกลิ่นมหาชนเหมือนกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆหาอันนี้ไม่ได้ก็ใช้ Wood Sage and Sea Salt แทนก็ได้เนาะ แต่อันเนี้ยก็คือนุ้ยเอามาเพราะว่ามันหอมมากๆ และเหมาะกับอากาศเมืองไทยมาก ครั้งแรกที่นุ้ยลองรู้สึกถ้าจะไม่ผิดนุ้ยจะลองตอนหน้าหนาว มันไม่ค่อยเหมาะกับหน้าหนาวเท่าไหร่ค่ะ เพราะกลิ่นเขาค่อนข้างเบาบางติดผิว เอาไว้ฉีดก่อนนอนเนี่ยดีดีมากๆ เพราะจะรู้สึก relaxing มันมีความเป็น ozonic กลิ่นทะเลกลิ่นมัสออกแนว powdery ที่ เป็น powdery ที่ออกแนวสดชื่นอะดมแล้วแบบ relaxing มากเหมือนยืนอยู่ริมทะเลตามสีน้ำของเขาเลย คน 99% น่าจะชอบเพราะว่าดมง่าย เวลาดมแล้วจะมีความรู้สึก lift me up โลกนี้มันสวยงามอ่ะสะอาดมากๆ กลิ่นเขาค่อนข้างเบา เพราะฉะนั้นให้สเปรย์ให้โดนเสื้อผ้านะคะ ตอนที่นุ้ยใช้เขาในช่วงหน้าร้อนอ่ะ ก็ติดผิวนุ้ยได้ถึง 8 ชั่วโมงนะ แต่ว่าถ้าใช้ช่วงหน้าหนาวบางทีนุ้ยก็แทบจะไม่ได้กลิ่นเลย อันนี้น่าจะเป็นตัวที่ดังที่สุดของบ้านGoldfield and Bank ค่ะ แล้วเพื่อนๆนะคะ มีกลิ่น Skin Scent กลิ่นไหนที่ชอบบ้างลองแนะนำกันมานะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย